สวัสดีค่ะเพื่อนๆมีอะไร อ๋อ เฮ็ดถนนใหม่เด้อพี่น้องเอ้ยนั่งท่ารถเมล์ เฮ็ดยางบักตอยไหมถนนใหม่ <laughs> ท่ารถเมล์ ยางบักตอยทุเรศตายตายตาย เฮ็ดถนนใหม่พี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ซักรองเท้าใหม่ตายแล้ว ซักรองเท้าใหม่ เปื้อน พู้นน่ะ ยางบักตอยพี่น้องเอ้ยซักออกบ่เนาะรองเท้าก็ได้ ยางใหม่ยางมา เฮ็ดถนนใหม่ตั้งแต่ตอนไหนสงสัยเฮ็ดแต่เมื่อวาน ยางบักตอยพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ ลาดถนนใหม่ <laughs> รอรถเมล์พี่น้องเอ้ยวันนี้เข้างานสายจะไปหาเลาะทางใดเนาะก่อนเฮ็ดงาน ไปหาเลาะซื้ออะไรดีเนาะ ก่อนเข้างาน รองเท้าก็ได้ โอ้ยตาย รองเท้าใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปเฮ็ดงาน แต่ว่าเขาก่อนมื้อนี้มีหลังเดียว เอาลูกค้าออกไปหลายคนนะ <laughs> เบื่อลูกค้าเอาออกตัว ก็ได้เฮ็ดงานน้อย แล้วก็ไม่ หาลูกค้าใหม่อีกโอ้ยเมื่อยอีกแล้ว <laughs> เอาลูกค้าออกไปกี่หลังวะ เอาลูกค้าออกไปหนึ่งหลังสองหลัง สองหลังเอาลูกค้าออกไปสองหลัง ก็จิได้ลูกค้าใหม่ว่าวันพฤหัส วันพฤหัสได้ลูกค้าใหม่มาเพิ่มอีกแล้วโอ้ยตายตายตาย เปิดงานใหม่นักเด้อพี่น้องเอ้ยลูกค้าก็ได้ บ่แม่นสิสำบายแล้วเฮ็ดงานเมืองนอกก็ได้ เมาม้อยชีวิต สะใภ้สวีเดนพี่น้องเอ้ย <laughs> ท่ารถเมล์พี่น้อง รอรถเมล์แถวบ้าน ตรงริมแม่น้ำนั่นแหละแถวบ้านพี่น้องเอ้ย ก็เดินมาประมาณสามนาที ไปรถเมล์จากบ้าน มารอรถเมล์พี่น้องจะเข้าในเมือง รองเท้ากับเปื้อนเหนียวตุยตุยพี่น้อง เหนียวยางบักตอยเขาเฮ็ดถนนใหม่แถวนี้ เกตขี้หินออกเขาก็ปุบเอ่อเทยางบักตอย เขาบ่ได้เฮ็ดปูนคือบ้านเฮาเด้อพี่น้อง ยางบักตอยมันแบบว่ามันรวดเร็วทันใจ ข่อยบ่เบิ่งนะพี่น้องเอ้ยย่างไปก็เหนียวตุยตุยอยู่ ย่างเข้าบ้านเขาก็สิดำปื้อๆไป อุตส่าห์ซักรองเท้ามื้อนี้โอ้ยเนาะ ย่างมาบ่เบิ่งเลยพี่น้อง เหนียวตุยตุยเลย ไปเฮ็ดงานแล้วก็จะดวงเลยไปในเมืองด้วย ไปหาดูของชิวๆวันนี้ <laughs> เอาลูกค้าออกก็ต้องหาลูกค้าใหม่อีกแล้วโอ้ยตายตาย บ่น่าเอาลูกค้าออกเลย <laughs> คันเอาลูกค้าออกก็ไปหาลูกค้าใหม่ลูกค้าใหม่นักกว่าเก่า เปิดซิ่งลูกค้านี่โอ้ยตายตาย รอรถรอรถเมล์ โอ้ยมาแล้วรถเมล์ก็ได้ โอ้ยทำงานสายวันนี้สบาย <laughs> สบายวันเดียว <laughs> เข้างานบ่ายสองพี่น้องเอ๋ย แต่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพี่น้อง เอาบรรยากาศ การเดินทางมาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ชิวๆพี่น้องเอ้ย สบายพี่น้องเอ้ยวันนี้ <laughs> โอ้ยสบายเลือกลูกค้าเองนะพี่น้องเอ้ย ตัวใดบ่พอใจก็ไล่ออกโลดพี่น้อง <laughs> ยกให้คนอื่นพี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกน้อง วี ไอ พี พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่มักลูกค้าคนใดเอาออกไปโลดพี่น้องเอ้ย <laughs> คือสิมีแต่ข้อยเนี่ยเลือกลูกค้า <laughs> เออบ่แม่นลูกค้าเลือกข้อยเดะข้อยเลือกลูกค้า <laughs> เฮ็ดงาน วี ไอ พี ก็เป็นแนวนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเลือกลูกค้าบ่พอใจก็เอาออกไปให้คนอื่นพี่น้องไปหาเอาใหม่ <laughs> ลูกค้าบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงาน สิเฮ็ดได้บ่พี่น้องเอ้ยลูกค้าหลายโพด บ่อึดแต่งานสิเฮ็ดพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่มีแรงเฮ็ดแหละพี่น้องเอ้ยเมื่อยเฮ็ดหลายหลาย ปีใหม่ว่าสิหยุด semester มันสิได้หยุดบัดนี้งานหลายบัดนี้ ไปเปิดลูกค้าใหม่สิ ลูกค้าเก่าเอาให้เด็กใหม่ไปละ สามเจ้าแล้ว ต้องไปเปิดอีกประมาณสามเจ้าเออ วันพฤหัสนี้งานใหญ่เลย งานใหญ่อาทิตย์หน้าก็งานใหญ่โอ้ยทำงานใหญ่ตลอดเลย เมื่อไหร่จะรวยจะได้เปิดบริษัทว่าซั่น <laughs> หาลูกค้าเอง <laughs> เป็นลูกน้องเขาบ่รวยดอกพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแต่งาน เดินทางชิวๆวันนี้พี่น้องเอ้ยพักผ่อนนำ พักผ่อนชมบรรยากาศมื้อนี้บ่ฝนตกแต่สองสามมื้อบางหันน่ะฝนตกพี่น้องเอ้ยลมพายุเข้า อันนี้อากาศดีแดดดีพี่น้องเอ้ยแต่ข้อยก็ใส่หมวกมาพี่น้อง <laughs> เพื่อหนาวพี่น้องข้อยเป็นคนขี้หนาว <laughs> ชมบรรยากาศเดินทางสารเข้าเมืองสต็อกโฮล์มซิตี้ค่ะ แถวป่า นี่นะพี่น้องไม้แถวนี้มันล้มนะ อย่าบอกนะว่าเฮ็ดถนนอีกแล้ว แถวนี้เฮ็ดถนนอีกแล้วนะ เฮ็ดยางมะตอยอีกแล้ว เกตเอ่อขี้หินอันเก่าออกก็สิเฮ็ดอันใหม่พี่น้องเอ้ย ซอยนี่เขาเฮ็ดหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดถนนใหม่หมดแถวโรงเรียน แถวบ้านข่อยพี่น้องเฮ็ดถนนใหม่เบิดเลย บ้านนอกบ้านนาพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นโรงเรียนพี่น้องเอ้ย โรงเรียนลูกชายข่อยพี่น้อง แถวๆนี้
Hagkällsvägen.
ต้นไม้ก็ร่วงนะพี่น้องเอ้ยฤดูใบไม้ร่วงนะพี่น้อง ร่วงหมดแล้วนี่ก็ได้ มีแต่กลางเลยบัดนี้ ตามมาตามมาพี่น้องเอ๋ย ป้าชมบรรยากาศไปนำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ก่อนเข้างานพี่น้องเอ๋ย อันนี้ก็โรงเรียนพี่น้องโรงเรียนลูกชาย ลูกชายคนเล็กพี่น้องเอ๋ยแถวนี้ล่ะโรงเรียนก็ได้ อันนี้ก็เป็นอันอนุบาลพี่น้องตึกนี่อนุบาล เด็กน้อย เห็นเซบาสเตียน เซบาสเตียนเข้าปเท่าใดวะปอะไรวะลืมแล้ว <laughs> ปสองปสาม <laughs> เด็กน้อยก็โบกมือพับๆเลย ซอยนี่ก็วนพี่น้องวนกลับไปกลับมา ป้ายรถเมล์มันโค้ง บรรยากาศก็บ่ค่อยมีรถพี่น้องเอ้ย เมืองนอก อันนี้ก็เป็นไอ้ บ้านเล็กๆพี่น้อง มีร้านค้าเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเอ้ยแถวบ้านข้อย <laughs> มีร้านพิซซ่าอยู่สองร้านนะพี่น้องเอ้ย เนี่ยบ่เคยมานั่งกินจักเทื่อ <laughs> ไปกินแต่ร้านข้างพู้น การเดินทางก็ไกลจักหน่อยนะพี่น้องเอ้ย ประมาณสี่สิบนาทีเข้าในเมืองนั่งรถ สี่สิบนาที เพราะว่าเราสิเช็กรถได้นะพี่น้อง ต่อรถนั่นรถนี่มันก็บอกเรานะ ถ้าเรา เบิ่งในโทรศัพท์ เราโหลดไว้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ถึงอันสถานีอัน รถไฟพี่น้องมันเป็นรถเร็วพี่น้องตรงนี้ มันบ่แม่นรถที่ข้อยใช้บัตรรายเดือนบัดนี้มันซื้อตั๋วไผตั๋วมันนะพี่น้อง สถานีตรงนี้ เขาเอิ้นเอ่อเซอร์สแทเลียซิน แถวสถานีแต่ว่าอันข้อยสิไปน่ะมันเป็นอีกป้ายหน้าพู้นเซอร์เตียเลียเซอร์เทเลียฮับ ซื้อ ซื้อ อันนี้มันเป็นแค่อัน ซื้อตั๋วเอาพี่น้องตั๋วไปตั๋วมาแต่ว่ามันเป็นรถเร็วอีหลีพี่น้อง นั่งรถไปยี่สิบนาทีฮอดในเมืองเลย แต่ว่าค่าตั๋วก็แพงพี่น้อง ไป ไปนี่ก็ประมาณร้อยกว่าโครน ร้อยสี่สิบหรือร้อยห้าสิบประมาณ คันไปสต็อกโฮล์ม สถานีแต่ว่าข้อยสิไปสถานีหน้าพู้น <laughs> เพราะว่าข้อยจ่ายรายเดือนพี่น้องเอ้ยข้อยบ่ได้ซื้อแนว อันสองผัวเมียมานั่งใกล้กูพุ่นละเว้ย โอ้ยเนาะ หม้องนั่งก็เยอะแยะบ่นั่งเว้ย โอ้ยเงิดคนหลาย หม้องว่างก็มีเยอะแยะ <laughs> แต่แม่นเลาคักเนาะเขาบอกว่าให้ห่างกันเมตรหนึ่งก็บ่ฟังแหล้วพี่น้องเอ้ยประเทศนี้ มันบ่ได้ละเมตรหนึ่ง แม้แต่มีหม้องว่างก็บ่ไปนั่ง นั่งเบียดกันอยู่นั่นน่ะ เหลืออีกหลายป้ายพี่น้องเอ้ยยังสิฮอด สถานีรถไฟ
Granpark.
อันนี้ก็เป็นโรงงานตัดเย็บผ้าแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ โรงงานเย็บผ้านะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น บริษัทเอ่อผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดในโลกว่าซั่นนะ นี่ ตัวนี้จะเป็นของเขาหมดเลยพี่น้องเนื้อที่แถวนี้ บริษัทใหญ่ อันดับหนึ่งของ โลกว่าซั่น บริษัทซอย ซอยผลิตรถเอ่อ รถเพิ่นรถพ่วงรถใหญ่ๆนะพี่น้อง นั่นไง
Sydhamnsvägen.
อืม ขายอะไหล่รถผลิตรถพี่น้อง ส่งออกทั่วโลก อันนี้เป็นโรงงานใหญ่ที่สุดในโลก เซเว่นว่าสิมาเฮ็ดงานอยู่นี่ <laughs> เรียนจบมหกจะมาทำงานที่นี่ว่าซั่น เซเว่น ทำงานใกล้บ้าน บริษัทใหญ่ นี่ก็เป็นออฟฟิศเขาขายของขายอะไหล่รถ
Scania Vägförvaltningen.
ใหญ่ที่สุดในโลกพี่น้องเอ้ย บริษัทยี่ห้อนี้ไง อันนี้ก็เป็นออฟฟิศเขาพี่น้องตึกใหญ่ๆนี่ที่ดินเขาประมาณใหญ่หลายบริษัทนี้ ตึกนี้เป็นออฟฟิศหมดเลย อืม นี่ก็ออฟฟิศออฟฟิศ บริษัทเขายาวอีหลีพี่มาฮอดพี่ แถวนี้แม่นเบิดตลอดพี่ตึกไปฮอดพู้น บริษัททั้งนั้นเลย ขายรถ
Chassiporten.
อืม ขายรถพ่วงพี่น้องเอ้ย
Svanängsvägen. Paltvikvägen.
อันนี้ก็โรงงาน อันนี้ก็โรงงานพี่น้องเอ้ย โรงงานผลิตถั่วอาหารแป้ง ฝ่ายหน้าพี่น้องเลยสถานีรถไฟพี่น้อง ฝ่ายหน้าก็ลง สี่นาทีมารถ
Södertälje hamn.
นี่ก็จะได้เวลาลงแล้วไปต่อรถไฟพี่น้องเอ้ย การเดินทางคอยแต่ละมื้อเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย แต่ละวันเดินทางทุกวัน นั่งรถเมล์ไปรถไฟ ไปรถไฟลงใต้ดินพี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศมาเบิ่งพี่น้อง บรรยากาศการเดินทาง นี่สถานีรถไฟพี่น้องเอ้ย แถวบ้านข่อยนะพี่น้องเอ้ย เอา มันบ่สต็อปโอ้ยเนาะ ทีเนี่ย เลยป้ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมันบ่สต็อป ว้ายมันคือบ่สต็อปจักเทื่อละเห็นแล้วแต่ ป้ายนี้ก็ไม่จอดป้ายนี้ก็ไม่จอดโอ้ย ย่างไกลอีกแล้วกู โอ้ยตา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 ย แม่งไอ้บ่จอดให้กูเลย